ครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียน การเขียนโปรแกรม Java เบื้องต้นกันนะครับก็คือครั้งที่แล้วเราก็ได้เขียนโปรแกรมที่พิมพ์คำว่า Hello World ไปแล้วนะครับซึ่งพิมพ์ข้อความนะครับที่เราต้องการนะครับอย่างผมพิมพ์คำว่า ตั้มครับชื่อเล่นของผม มันก็จะ พิมพ์ชื่อเล่นของผมนะครับก็คือ ในวิดีโอนี้ครับเราก็ จะมา เรียน ในการเขียนโปรแกรมที่แบบซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงเกี่ยวกับพวกตัวแปรแต่อย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรมากครับซึ่งผมคิดว่าการเรียนโปรแกรมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง รู้คำอธิบายหมดทุกอย่างบางครั้งเราเรียนด้วยการ แบบว่ายังไงครับการเวลาเราเห็นอะไรแล้วเราก็ใช้ ก็คือเคยเรียนพวกคณิตศาสตร์ไหมครับถ้าเรายิ่งอธิบายมากเรายิ่งงงแต่ถ้าเราเห็นตัวเลขเนี่ย1บวก2แล้วถ้ามันเท่ากับ3เนี่ยเรารู้ว่าอ๋อ1บวก2เท่ากับ3ถ้ามาบอกว่า1เป็นตัวเลขอย่างงู้น2เป็นตัวเลข ที่ไม่ใช่เลขทศนิยมพอเวลา จะบทนิยามอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้งงขึ้นนะครับสำหรับผมซึ่งจุดประสงค์ของผมคือเป็นการเขียนเกมนะครับจะลดความงงให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งก็ให้พิมพ์ตามผมไปนะครับก็คือผมอาจจะใช้คำว่าตัวแปรหรือ ที่เรียกว่า variable นะครับ แล้วในการ ก็คือตัวแปรเนี่ย ถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆนะครับก็คือมันเป็นอะไรที่ มันเป็นตัวที่เก็บข้อมูลของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับดูตัวอย่างที่ผมกำลังจะทำต่อไปสมมติว่า ใน ตัวนี้นะครับ ด้านในของคลาสตั้มนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์ให้พิมพ์ตามผมไปก่อนนะครับผมพิมพ์คำว่า int นะครับ x x นี่จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น y จะเป็นตัว a b c ก็ได้แต่ผมจะใช้ x นะครับก็คือมันจะเป็นอะไรก็ได้แต่ผมใช้ x เท่ากับนะครับเป็นเครื่องหมายเท่ากับ 10นะครับ ในที่นี้นะครับตัวแปรของเราก็คือตัว x เนี่ยครับก็คือเป็นตัวแทน อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งใน x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 10ถ้าให้ผมอธิบายก็เหมือนว่า ก็ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมติว่าผมสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะครับ int นะครับ y นะครับ เท่ากับ5นะครับ ถ้า อธิบายก็จะเหมือนว่า เหมือนมี เหมือนมีไหอยู่2ไหนะครับไหแรก มีปลาช่อน1ตัวไห2มีปลาหมอ1ตัว ไหแรกเนี่ย คือมีปลาช่อนส่วนไห2นั้นมีปลาหมอนะครับ ก็คือ ถ้าเรา หยิบไหแรกขึ้นมาแล้วเราก็หยิบลงไปยังไงมันก็ต้องเจอปลาช่อนนะครับถ้าไหที่2ไงก็ต้องเจอปลาหมออย่าง ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับอย่างก็ไห2ไหนะไห x ไห y นะครับผมจับไปเนี่ยจ้วงเข้าไปเนี่ยเจอ10เลยส่วนไอ้ไห y เนี่ยจ้วงเข้าไปก็เจอ5ถ้าสมมติว่าผมไม่ใช่เลข5ผมใช้เลข7มันก็เป็นเลข7นะครับจ้วงเข้าไปก็เป็นเลข7ใน x ในจ้วงไปถ้าผมเปลี่ยนเป็นเลข4มันก็เป็นเลข4นะครับ ซึ่ง ในโปรแกรมที่แล้วเราได้พิมพ์ text ขอโทษนะครับเราได้พิมพ์ข้อความนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า text นั่นเองนะครับหรือว่า อย่างถ้าให้เรียกจริงๆนะครับเขาจะเรียกว่า string นะครับ string ก็คือ ข้อความนั่นเอง string text ข้อความอะไรเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเราบางคนเขาก็จะใช้ string บางคนเขาก็ใช้บางครั้งผมก็จะใช้1ใน3ตัวนี้นะครับก็ ขอให้จำไว้นะครับก็คือเวลาคราวหน้าผมพูดก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อนั่นมันคือข้อความนั่นเองนะครับซึ่งเป็นข้อความที่มีไอ้เครื่องหมายคำพูดเนี่ยล้อมรอบซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ผมตั้งตัวแปร x เท่ากับ4ตัวแปร y เท่ากับ7นะครับ แล้วส่วนในแทนที่ผมจะ พิมพ์เป็นข้อความนะครับผมสามารถพิมพ์ตัวเลขพวกนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมจะไม่พิมพ์ซึ่งสมมติว่า ผมลบคำว่าตั้มทิ้งเนี่ย แล้วก็ลบ เครื่องหมายคำพูดนะครับทั้งลบสตริงตัวนี้ทิ้งเนี่ย แล้วผมก็พิมพ์เลข5เข้าไปเนี่ย แล้วผมรันโปรแกรมนะครับผมคลิกรันโปรแกรม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเป็นเลข5นะครับตรงนี้จะเป็นเลข5สมมุติผมพิมพ์เลข20มันก็จะขึ้น20ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์ เลข 4.6 มันก็จะขึ้น 4.6 นะครับซึ่งเป็นเลขทศนิยมนะครับเลขจุดนะครับ แต่ณที่นี้ผมจะพิมพ์ เขาเรียกว่าค่านะครับค่าของ ตัวแปร x และก็ตัวแปร y นะครับซึ่งสมมติว่าผมพิมพ์ x เข้าไปนะครับ X ตัวนี้นะครับก็จะหมายถึง x ด้านบนนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ4นะครับแต่ตอนนี้ ท่านผู้ฟังได้เห็นว่านะครับผมเนี่ยมีความผิดพลาดของโปรแกรมขึ้นมานะครับซึ่งความผิดพลาดนี้ก็เกิดจาก ในตัว method ที่ผมเรียกว่า main นะครับ คือใช้รูปแบบของ static นะใช้รูปแบบของ static นะครับ แต่ว่าในตัวแปรของผมเนี่ยเป็นตัวแปรธรรมดา ซึ่งผมไม่สามารถใช้ static ได้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ง่ายสำหรับวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอหน้าเราจะมาทำอะไรที่มันแตกต่างจากนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาทำให้ตัวแปรนี้เป็น static กันนะครับ ก็ง่ายๆก็โดยการ พิมพ์คำว่า static นะครับ ข้างหน้าของ คำว่า int นะครับ ก็คือ copy แล้วก็วาง copy แล้วก็วาง สังเกตได้ว่า ความผิดพลาดของโปรแกรมนั้นหายไปนะครับ ถ้าสมมติเรารันโปรแกรมอีกครั้งนึงครับ โปรแกรมเนี่ยมันจะ พิมพ์ค่าที่อยู่ใน x นะครับ คืออยู่ในไหเนี่ยจะเป็นเลข4เนี่ย มันก็จะพิมพ์ค่านั้นขึ้นมา ถ้าเราทำการทดสอบโดยการรันนะครับ มันก็จะขึ้นเลข4นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมพิมพ์ตัว y มันก็จะขึ้นเลข7นะครับ เห็นไหมเลข4เลข7แต่ตอนนี้ผมต้องการ พิมพ์เลข4กับเลข7เนี่ยให้อยู่ด้วยกัน ทำยังไงท่านผู้ฟังว่าทำยังไงนะครับ หลักการง่ายๆนะครับก็คือ มันแล้วแต่ว่าเราจะในลักษณะไหนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมต้องการพิมพ์เลข4แล้วเลข7นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ47นะครับ ให้เราพิมพ์เครื่องหมายบวกนะครับ หลังจากนั้นตามด้วยเครื่องหมายคำพูดนะครับ ทั้ง2ตัว ซึ่งในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยเราก็จะ ไม่พิมพ์อะไรลงไปนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่า หลังจากนั้นผมก็จะพิมพ์ ตัวเครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้น ผมก็จะพิมพ์ x นะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผม ผลลัพธ์ที่ผมต้องการให้ออกมาคือจะเป็นเลข7ตามด้วยเลข4นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ ไม่ใช่74นะครับ จะเป็นเลข7ตามด้วยเลข4นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะ ทดสอบในการรันโปรแกรมขึ้นมา สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นเลข7กับเลข4นะครับ แต่สมมติว่าในนี้นะครับ ในเครื่องหมายคำพูดถ้าสมมติผมพิมพ์อะไรลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมพิมพ์เครื่องหมายลบเข้าไปนะครับ แล้วผมก็รันโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็รันมันก็ขึ้นเลข7ลบ4นะครับ ซึ่ง ในนี้เป็นค่าของ ข้อความนะครับ ซึ่งไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเลขนะครับ คือ คือ ประเภทหลักๆนะครับของ Java ก็จะมีข้อความจะมีตัวเลขทศนิยมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายใน ตอนต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ให้เข้าใจว่า เราสามารถพิมพ์ค่าที่อยู่ในตัวแปรนี้ได้นะครับ หรือตัวแปรหรือ variable นะครับซึ่งผมอาจจะใช้บางครั้งอาจจะใช้บางครั้งสลับกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สมมุติว่า ผม จะต้องการพิมพ์ผลลัพธ์ ซึ่งเป็นผลลัพธ์7บวก4เนี่ยอ้าวท่านผู้ฟังว่าทำยังไง ก็คือ เราต้องการ7บวก4ก็ง่ายๆครับ ก็คือเราก็7บวก4ไปเลย สมมุติว่าเรามี y ก็คือเท่ากับ7แล้วก็ x เท่ากับ4แล้วก็ y บวก7นะครับ ก็คือ y บวก x ขอโทษ y บวก x หลังจากนั้นเราก็รันอีกทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ 11 นั่นเองนะครับ สมมุติว่าแทนที่จะบวกเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นลบก็ได้เปลี่ยนเป็นลบเนี่ย เราก็นั่นอีกทีนึง มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่7ลบ4นะครับ เท่ากับ3นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นคูณ บวกลบคูณหารใช้ได้หมดนะครับ คูณมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คูณ หลังจากนั้นเราก็4 7 28 นะครับ ถ้าเราใช้7หาร4นะครับ7หาร4จะได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ เท่ากับ1รู้ไหมครับว่าทำไมเท่ากับ1 7หาร4จริงๆแล้วไม่เท่ากับ1นะครับ ที่เท่ากับ1ก็เพราะว่า เขาเรียกว่าประเภท ที่เราใช้นะครับ ก็คือเป็นประเภท int นะครับ จะไม่ใช่ทศนิยมนะครับ ก็คือ Java เนี่ย จะคำนวณผิดพลาด เพราะว่าเราใช้ ตัว เขาเรียกว่าอะไรประเภทของตัวเลขเนี่ยผิดนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวซึ่งผมจะแสดงต่อไปนี้ ซึ่งเป็นการ ทำที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งสำหรับทศนิยมนะครับสำหรับทศนิยม ก็เราก็ ทำโดยการ ผมก็จะสร้างตัวแปรมาอีก2ตัวนะครับ ชื่อว่า a นะครับ เท่ากับ4นะครับ ขอโทษนะครับ ผมต้องการสร้างประเภทใหม่นะครับ เราจะใช้ คำว่า float นะครับ f l o a t นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะใช้ หลักทศนิยมนั่นเองนะครับ ผมก็จะพิมพ์ a เท่ากับ 4 หลังจากนั้นผมก็จะสร้างอีกหนึ่งตัว แล้วผมก็จะสร้าง ตัว b เท่ากับ 7 นะครับ แล้วหลังจากนั้น แทนที่เราจะ ใช้ y กับ x นะครับ เรามาลองใช้ b กับ a ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นผมก็ลอง รันโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ผลลัพธ์จะออกมาอย่างที่เราต้องการคือ 1.75 นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ float เนี่ย เราจะใช้เลขที่เป็นทศนิยมได้อย่าง 1.29.8 หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่าเราใช้ int เนี่ย ก็คือจะเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ก็คืออย่างเลข 1 2 3 4 อะไรนี้ไปเลยจะไม่มีจุดข้างหลังนะครับ ซึ่งในการหารบางครั้งเรามีทศนิยมเหลือเศษที่เราเรียกว่าเหลือเศษนะครับ เราควรจะใช้ ทศนิยมในการแสดงผลนะครับ ก็คือ นี่นะครับ นี่ก็คือ ในวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ในวิดีโอหน้าเราจะมาเรียน เรื่อง ก็เหมือนว่าเกี่ยวกับยังไงอะ ผมจะเรียกว่าอะไรเดีย เกี่ยวกับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของโปรแกรมนะครับ ใช้คำว่าเงื่อนไขของโปรแกรม เดี๋ยวเอา เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากันแล้วนะครับ ครับผมครับ